เดี๋ยว อันนี้เรามาดูแนวทางซ่อมแอมป์ตัวนี้ต่อนะ เหมือนเดิมนะแนวทางวัดบ้านๆนะ คือเดิมอาการมา สมมติว่า <coughs> ภาคไฟมันไม่มีอะไรมาเลยนะตอนแรกก็ วัดไฟ วัดลูกคลื่นก่อนนะออกมาก็ลองใส่เฟสไปตอนนี้ผมลอง test แล้วไฟมันออกแล้วนะ ไฟออกแล้วก็มาดูไฟ หลักใหญ่เนี่ยไฟบวกไฟลบเลี้ยงชุด output เนี่ยมีมาแล้วนะ ไฟย่อยต่างๆ TIC เนี่ยหนึ่งเนี่ยฝั่งเนี้ยให้ครบนะ ไฟเลี้ยงโทนนะ IC แต่ตัววัด output ของเขา IC พังหรือเปล่านะ input มาเข้าแผงได้เสียงนะ test เข้ามาเป็นขั้นตอนเข้าไปนะ ว่ามีเปล่าก่อนที่จะใส่ลูกคลื่นเข้าไปนะ ต้อง <coughs> ก่อนจะใส่เฟสต้องมีลูกคลื่นนะที่ขา gate นะกิ่งพูดผิดไปนะ มันก็เป็นไปตามเงื่อนไขตาม step ตาม step ต่อไปนะ ก็ ตอนนี้ กลับไปใส่ปลั๊กไฟให้ครบก่อนนะทุกตัวก่อนนะ แต่ค่อยมาใส่ฝั่งอันนี้ไปนะ ตอนนี้มีเฟสของ ลูกค้าเขาส่งมาให้ด้วยนะแต่ผมเคยบอกแล้วว่า ถ้าเอาเก่าเอาใหม่ผสมกันหรือว่ามันพังตัวหนึ่งหรือสองตัว ซื้อมาใส่แค่สองที่เหลือมันจะพาเพื่อนตาย อันนั้นก็ มันตายจริงๆนะก็แต่ว่าแพงก็มันต้องเปลี่ยนยกโละทั้งหมด หรือใครชอบแบบไหนก็ตามสะดวก นะแต่ถ้าที่เคยเจอมามันก็จะพาพังไปทั่วนะ ทางให้ดีก็โละใหม่ทั้งหมดนะถ้าใครชอบของถูกก็ หาร้านถูกๆทำกันเอาเองฝึกฝนกันเอานะ เดี๋ยวรู้กันต่อจะอะไรไงก็ช่างนะเดี๋ยวจัดการกับภาคไฟก่อน เด็กก็ภาคไฟใส่ครบเรียบร้อยแล้วนะ
ในหมู่บ้าน
ทั้งสองฝั่งเลยนะของใหม่ทั้งหมดนะ
ใช้โอกาส
ต่อไปดูชุด output นะ ชุดทงชุดโทนชุดอะไรต่ออะไรก็เช็ควัดไฟให้เรียบร้อยตามที่บอกนะเพราะ
พระสารีบุตรเถระได้มาเดินต่อไปตาม
เจ้า ชิ้นงานตัวนี้ ก็เคยซ่อม
ให้แสดง
ให้ดูหลายหลายครั้งแล้วนะ เดี๋ยวลดกล้องลงมา
ให้ร้อน
นะ ใส่ไว้ตรงนี้นะ มองหน้าจอด้วยนะ จะตั้งได้ลูกคลื่นออกมานะ
พร้อมกับกล่าว
คลื่นสี่เหลี่ยม นะ
ลง
ที่ขาเกตทุกขาเลยนะทั้งฝั่งนี้และฝั่งโน้นนะ แล้วค่อยใส่ output เข้าไปนะ
ข้าแต่
ตอนนี้ลูกคลื่นได้แล้วนะผมก็จะข้ามขั้นตอนไปใส่
สักครู่นี้ขอรับ
เจ้า output เลยนะ
ดูก่อนพราหมณ์เอาละฉันเถิด
คลิปหลังๆที่ใส่ซ่อมใส่ได AG DK เนี่ยก็คือ มีให้ดูเยอะแล้วนะถ้า
จริง
ลูกคลื่นไม่ออกก็ย้อนไปยังมีไดตรงนี้นะพังอยู่เนี่ยตรงเนี้ยนะได
ด้วยเถิด
IC ตรงนี้เป็นบางเบอร์ลบเบอร์ก็จะเป็นนี่เป็น072นะอันนี้3 1นี่393นะ เดี๋ยวไปใส่ output ก่อนนะ
ก็รู้สึกโล
ตอนนี้ผมก็ใส่ เฟส output เรียบร้อยแล้วนะตามเงื่อนไข ที่เคยทำมาหลายๆชิ้นงานหลายๆคลิปที่ดูกันมานะ
และแก่
ตอนนี้ใส่แล้วต่อไปก็จะ on เครื่องนะ
การ บัติงาน
เดี๋ยวผม
จากนั้น
ให้ดูจอสโคปเลยแล้วกันนะเพราะมัวดูไฟ power show ก็บางทีส่งมาแต่เป็นก็จะดูไม่ทันอ่ะดูไม่ทันแล้วกัน
อุตส่าห์บำเพ็ญเพียรอยู่
นะ ออนเครื่องเลยอ่ะลูกคลื่นออกไปแล้วนะ
ได้
เสียงก็ดังเลยตอนนี้ นะ ให้ดูใน จอนี้ด้วยนะ
ก็
เอาเป็นว่า ดังแล้วเสร็จแล้วนะ
ผู้การ
แนวทางซ่อมเจ้า
ว่า
ขัดดีตัวนี้นะนี่ก็เดี๋ยวส่งไปก็ประกอบให้เรียบร้อยเพราะว่าคลิป
นี้
ซ่อมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วตามนี้นะ
เป็น รักษาพยาบาล
ก็เดี๋ยวไปดูกัน
หมอ
คลิปหน้าต่อไปนะแนวทางวัดบ้านๆนะ
เพียงหนเดียวเพราะว่าท่าน